แถวหน้าโรงพยาบาลเราล่ะตัวนี้ รถคันเหลืองรถโรงพยาบาล รถเก็บขยะโรงพยาบาล รถโรงพยาบาลเก็บขยะก็ต่างหาก มื้อนี้วันอิหยังเกาะ วันอาทิตย์บ่รึวันอิหยัง
อืม มันก็เขาก็เริ่มทำงาน
วันอาทิตย์ที่ห้า
ที่สี่
หึ สี่ สี่ซั้นบ่มื้อนี้
อืม
เอ้า นึกว่าแม่นสี่มื้อวาน หลงมื้อหลงวันแล้วเดะ
แล้วก็น่าสดใสอยู่ดอกเนาะ
สดใสอยู่
นี่เผลอๆอายุยืน
อือ
กว่าคุณแม่
<laughs>
<laughs> ว่าแต่เราสิไป
อายุยืนกว่าพวกเราอยู่ติจัก
<laughs> เจ้าของไปก่อน อยากหาเงินได้ก็ต้องรู้จักเก็บ
รถก็บ่ค่อยหลาย ผู้เดินทางกลับกรุงเทพไปแล้วก็สิหลายเติบติ
อืม ก็เริ่มทยอยเมือแต่มื้อวานนี่ล่ะ
อืม
มาเคานต์ดาวน์สามสิบสามเอ็ดเนาะ
สิเดินทางกลับกรุงเทพ รถกรุงเทพก็ติด ไปติดอยู่มอเตอร์เวย์อีกคือเก่า
อย่าขึ้นไปเด้อเพิ่นบอก <laughs> ห้องน้ำก็บ่มี
ขึ้นไปเทิงมอเตอร์เวย์ห้องน้ำก็บ่มีเดะ ปวดขี้ปวดเยี่ยว รถติดอยู่เทิงนั้นไปบ่ได้ได
อืม
ของแท้นั่นแหล้ว ขนาดคุณพ่อขึ้นไปตอนแรกนั่นรถบ่ติดจักคันก็ยังเป็น
ก็ยังปวดเยี่ยวอยู่
ฮ้วย มันคือไกลแท้วะ
อืม ไกลโพดเนาะ
ยามใดสิได้ลง เออ ยามใดสิได้ลงจักเทื่อ คือบ่มีห้องน้ำคือบ่มีอิหยังล่ะ ขนาดรถบ่ติดเดะนั่น
อืม
ขนาดรถบ่ติดก็ยังว่า โอ้ ไกลเว้ยวะ
อืม เป็นซะแววอยู่ บ่จำเป็นอย่าไปขึ้นสิ
คันไปท่องเที่ยวคันบ่ฟ้าวบ่ฟั่งนั่น มันก็บ่ควรขึ้น
อืม
ขี่ไปนำเส้นข้างล่างนี่พอได้จอดแวะปั๊มน้ำมันปั๊มหยังไปก็ดี
แม่น เพิ่นแผ่นดินราบแม่นบ่ล่ะ
อืม
อันนั้นลอยอยู่เทิงฟ้า
ขึ้นไปอยู่เทิงเทิง โอ๊ย
<laughs> เว้ากับ อั่น อยู่เทิงฟ้านั่นคุณแม่ก็ย้าน <laughs> แม่นมีอิหยัง
มัน
อั่น
แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับการเดินทาง
อืม
เอ่อ เที่ยว
แม่นปิดไว้ก็
อืม ถ้าไป
คิดย้าน
ถ้าไปท่องเที่ยวนี่บ่ควรสิขึ้นไป ไปท่องเที่ยวแบบบ่ฟ้าวบ่ฟั่งนี่บ่ควรสิขึ้นไป
เออ ระเหยบ่ได้แหล้วเนาะ
อืม
ปวดขี้ปวดเยี่ยวเข้าหั้น ว้าย เออ คุณแม่ว่าสิหาซื้อมา
หือ บ่ซื้อแล้วไกลมาปานนี้ล่ะ ซื้อมาก็ตลาดใหญ่นั่นล่ะหม้องมีน่ะ
อืม อยู่ยงสงวนก็บ่มี
ยงสงวนก็บ่มี
เพราะว่ามันบ่แม่นหม้องเขา อั่น จั๊วจ๊าดเนาะ
แปดโมงกว่าเกือบเก้าโมง ตะเว็นส่องหน้าพอดีตอนนี้
เอา เอาเก่าเหล้าใหม่เอา
อืม
นมปั่นสด คุณแม่กินบ่ถูก กินนมปั่นสดนี่ล่ะตอนนั้น จั่งว่าท้องบิดเข้า
อืม
ตั้งแต่ที่ว่าไปหา เที่ยวไปหาหมอนะมันฮากนะเพิ่นว่า
อืม
ท้องบิด บิดบ่ขี้
ซักอบรีดของผู้พัน
บ่แม่นรถเพิ่นซะบ่ หยอดเหรียญ อืม ฉลาดเฮ็ดเดะเนาะ หม้องอื่นบ่มีเดะเนี่ยเนาะแถวนี้
แม่น
มันเฮ็ดก่อนหมู่
<coughs> ที่มูลที่มั่ง <laughs>
อืม ฉลาดอยู่
บ่เห็นกันโดนแล้วเด้ตั้งแต่สถานการณ์สงครามเห็นโทรมาเทื่อเดียว
อืม
เห็นโทรมาแล้วมีโดรนมีหยัง อั่น แจ้งเด้อเขาว่า แจ้งที่ลงใน LINE เอานี่ล่ะ
อ้าว ผิดแล้ว
<coughs> นี่ติคันมาจั่งซี้พอสิแซงก็บ่พอได้สิได้แซงนั่นนะ คันสิไล่ดากไว้ก็พอต้อยต้อยจั่งซี้นะ
มันแคบถนน
ทางแคบ เคยขี่กว้างกว้างนึกว่าสิออกไปซื้อกาแฟ อเมซอนมา บ่ได้กาแฟบ่เป็นตาอยู่ดอก เอาเมือตั้งไว้บ่คันกินก็ยังไค กาแฟอันนั้นก็ อั่น บ่ บ่เป็นตากินแหละ กาแฟอั่น กาแฟชง ก๋วยจั๊บ ข้าวต้ม อยู่นี่ก็เฮ็ดตลาดหลายอยู่ แต่ว่ามันหั้นบ่มีแนวเป็นตากินปานใดเว้ย
เฮ็ดพอแล้วนี่เว้ย
แม่ค้าหัดใหม่ <coughs>
เฮ็ดพอแล้ว บ่เป็นหยังดอก เขาเจ้าก็สิกินส่ำทรงนี่ล่ะเนาะ
แม่น กินส่ำแล้ว อืม ร้านส้มตำอารีย์อยู่ไสล่ะ
ผ่านไป
หึ
ผ่านมา สิร้านที่สองที่ต่อไป
อืม เก้าอี้เขียวนี่เข้าท่า ซื้อร้าน
นั่งดีอยู่มันมีพักแขนเด้
เออ อยู่ร้านนั้นก็มีเดะ อยู่หม้องอิหยังเกาะบ้านโนนหงส์ทองนั่นนะที่
ซาวบาท
เออ ตัวนั้นแฮ่งสิถูกกว่านี้อีก
แม่นเขาขายส่ง
เพราะว่าเขาขายส่ง
อันนี้ขายย่อยขาย
ร้อยสี่สิบกว่าบาท พอ พอไปซื้อมาไว้อยู่ นั่งดีไหม
หม้องหั้นนะสิถูกกว่านี้
อืม
แต่ว่าเข้าได้พ่อใหญ่ผู้เลาขายเฒ่าเลาขายผมก็ไปเอาก็ใส่รถเก๋งนี่ล่ะเพิ่นว่า
บ่แม่นดอก อั่น <coughs> คนอยากขายจั่งใดก็ต้องเข้าได้ เลาก็คิดเอาจั่งใดก็ต้องเข้าได้หั้นนะ
มันมันต้องส่งคือเลานั่นล่ะคนค้าขาย
อืม
ต้องสะมาแจนี่บ่แม่นว่า
จั่งใดก็เข้าได้ จั่งใดก็เอาเมือได้
บ่แม่นว่าโอ่งอยู่ติ
อืม
ขายดีเท่าใดแฮ่งโอ่งเด้คนคนลาวเรานี่มันเป็นมีเงินแหน่นั่นโอ่ง
เงินแหน่บ่อยากเว้า อยากปากบ่เป็น
บ่อยาก แม่น
มีเงินแหน่จักหน่อยอยากเว้าบ่เป็นแหล้ว
คือคือหมอนั่นเลาสิคนเจาะแจ๊ะกับลูกค้าอยู่
มันต้องละลายพฤติกรรม
เออ
ไปกับลูกค้าให้ได้
แม่นมันต้องถามต้องไถ่เดะคืออีนางอยู่ตลาดสันติสุขนั่นแต่แรกแรกก็เว้าจ๊าจ้าดีอยู่บัดนี้เริ่มมีเงินแล้วเริ่มบ่หัวซาลูกค้านะพ่อ
อืม
ร้านซาวบาทนั่นล่ะร้าน
อืม
น้องสตังค์
อืม เว้าม่วนม่วน เดี๋ยวนี้เซาเว้าม่วนแล้วบ่
บ่ค่อยบ่ค่อยอยากเว้านำลูกค้า
เออ แต่กี้เว้ากับผัวลูกลูกมันม่วนม่วน
เออเดี๋ยวนี้ผัวก็บ่อยากเว้ากับลูกค้าเดะบอกกันนะมีเงินนะ
มีเงินหรือผิดกัน
บ่บ่ค่อยเว้ากับลูกค้าเว้าบ่ดีเว้าโอ่งๆนะรู้อยู่บ่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสาขาหกนี่ยังบ่ทันเปิดอยู่ หยุดยาวแท้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ลูกน้องบ่อยู่ เปิดสำงานราชการ มีแต่พวก อบต. ต้องมาแวะกิน
อืม เอ้า ว่าขี่ว่าว่าเหยียบสิไวๆแหน่จักหน่อยมีผู้ไวกว่าอยู่นะ
นักแว้น
เราแล่นสิไวๆแหน่จักหน่อยยังมีผู้ไวกว่า เอาบ่บักทัน
เออ
แยกนี้ก็มีบักทันคือกันเด้อแยก
เดี๋ยวก็บ่ดี
แยกบายพาสตาลสุม แยกบายพาสกุหลาดเนี่ย ไม่เอา สิเอาจักถุง
มันมีแต่บักทันน่ะเนาะ
มีแต่บักทันเท่านั้นแหล้วก็เอาแต่บักทัน หน่วยใหญ่ๆนะ หน่วยน้อยบ่เอา บ่มัก บักทันสามรส สามรส สามรสมีรสหวาน รสฝาด รสส้ม แม่นบ่ มีรสหวาน รสส้ม รสเปรี้ยว รสฝาด สามรส แซ่บ แต่ว่าบักทันแนวนี้ ไปต่างจังหวัดสังเกตเบิ่งบ่ค่อยเห็นแหม เห็นตั้งแต่อยู่นี่ล่ะ อยู่เมืองอุบล ก็เลยคิดว่า เออ มันเป็น มันเป็นเฉพาะพื้นที่เมืองอุบลหรือเปล่า ถ้าทางอื่นมีแต่บักทันนมสด อ้าว เขาเจ้าก็จอด เขาเจ้าก็จอดซื้อคือกันกับเรา
อืม
พุทราสามรส อยู่หม้องอื่นมีแต่บัก บักอิหยังเกาะ พุทรานมสด ซื้อกินเบิ่งบ่แซ่บ มันบ่คือ อั่น บักนี้ บักนี้มันมีส้ม มี มีฝาด มีหวาน มีส้ม มีฝาด มันกลมกล่อมพอดี
หน่วยใหญ่งามคือหยัง
อืม คัดสรรมาแล้ว
อืม นี่ก็คั่วเอาหน่วยใหญ่พู้นแหละ อืม นี่ล่ะจั่งบ่มีโรคมีภัย <laughs> บ่หวาน
โอ้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่ หลายเว้ย รถคือหลายแท้บ่ได้ซ่อมจักเทื่อวะซ่อมบ่แล้วจักเทื่อ
อืม อืม เอาในม่วนนี่แหละไปกะ กะใส่กระถาง
หืออย่าไปกล้าหาได้ถึงหน่อยหาผักมาปลูก มันสิกล้าก็หาถุงหาหยังใส่ไหม อย่าเอาไปอย่าไปกาใส่อัน กระถางใหญ่อะ